สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามสวยๆเก้าโมงละพี่น้อง เก้าโมงเช้า มึงแน่พี่น้องเขาเฮานะสิได้กินอยู่นั่งโคโมกโคกโมกอยู่มันติดพยาธิ อัน เอฟ ซี เพิ่นว่าน้องแคทเพิ่นนั่นดำหน้าฮักคอกะ บ่พี่น้อง อันนั้นก็สิมีส่วนอยู่แต่ว่า แต่ว่าเขานะมันติดพยาธิ ของไผก็เป็น เด้นะ หน้าเสี่ยวแม่มินนี่อยู่เทิงนะ หน้าเสี่ยวแม่มินนี่อยู่เทิงนะก็เบิดทุ่งขาวโกกโพกอยู่ เนี่ยนี่ คันว่าเขาเจ้าดำนาหักคอกะกะหน้าหน้าผู้ใหญ่ก็ยังบ่ขึ้น ตั้งมันติดพยาธิตั้งมันตายโลดพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวกินน้ำดอก จืดพุ้ยแล้วของเบาฮิป งอกก้อนผ่อนเจนแผ่น ของของอันเสี่ยวแม่มินี่นะเลี้ยวขึ้นไปนะถุงบักใหญ่ของเธอก็ได้เป็นเบิร์ด เป็นของเฮานี่เลยพี่น้องเอ้ย ผัวเจตวนมาสีดให้ พอแกน้อยตัดหญ้าอยู่บ่ อยู่สวนอยู่ห้วยบ่ ไปยืมบังสีดเอื้อยไอมี เจตวนไปยืมบังสีดเอื้อยไอมีมาสีดให้ บังสีดกะ ได้เงินได้คำสิถุดไปซื้อซะพี่น้องเอ้ย ยามจากสีดแล้วก็ไปยืมเขาเจ้ากันเนาะ เขาเจ้าก็ให้ยืมอยู่ดอกหักเกรงใจ ไปยืมมาดวงบดีตายของเขาเจ้าอีกได้ซื้อแทนอีก เขาเจ้า เขาเจ้าปลูกหัวปลูกสวนแล้วมีเนาะ ของพอที่แทกนะมันแบบโยกนี่พี่น้อง อันนี้แบบสากไฟ คันแล้วหายใหญ่หันก็ยังบ่หลายดอก ใบด่าง มันสิมีได้ ว่าเพื่อนว่าคันไปซื้อยาสีดอยู่เกษตรนะมันสิมีแบบเพี้ยใบด่างเพี้ยใบตายเพี้ยใบลาย ไปซื้อยาอยู่เกษตรนะ
ใบเหาะลงเลย
อันนี้จักมัน จักมันเพี้ยรุ่นใดโลดอันนี้
เหาะลงเลย
ปีพปีแม่ใหญ่โซ่นะมันมันม่านแล้วมันจังได้ตายหนังนะ หัวมูลกับน้ำมันนั่นรถไถ น้ำมันรถไถก็สิพออยู่บ่ ยังน้อยหนึ่ง สิเบิดอยู่บ่ให้ใหญ่นะ น้ำกระตุกเรานะคือว่ายังบักหลาย
เป็นสิตายดับบ่ดีแล้ว เป็นเมา
ช่วงบ่ายแดดแห้งๆใครอยู่เนาะ แต่นี่มันก็ยังแดดแล้วมันแดดแห้งอยู่ดอก อย่างไป นี่เด้มันแดดออกมาเลยนี่ พอกับลูกตัดหญ้า นั่งพี่น้องเอ้ยใต้นั่งเขา ขอบใจเจ้าของบังซีอีกหลายๆ โอ้ยเนาะ เราได้แหละเฮากับคันซื้อแนวหนึ่งแล้วก็วิทย์แนวหนึ่ง ต้นทุนคนเฮามันบ่ซ้ำกันอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ สิให้มีทุกอย่างคือหมู่มันก็เป็นไปบ่ได้แหละเนาะ ต้นทุนคนเฮามันบ่ซ้ำกันสิให้ไปมีหมู่มีหยังก็ให้มีหมู่มีหยังก็ให้มีมันก็เป็นไปบ่ได้ เฮาอยากมีทุกอย่างคือหมู่แหละ มันก็จังสิบ่ได้ยืมหมู่เนาะว่าเพิ่นว่ายืมเขาเจ้านะกะ เขาเจ้าก็ให้ยืมอยู่หากบัดบัดเทื่อโชคบ่ดีหันได้ยืมมาแล้วมัน <laughs> ยืมมาแล้วมันเซ็ตหันได้เนาะพี่น้อง ว่าบ่ได้เด้เนาะ พอไก่น้อยตัดหญ้า ให้งัว บักหามไปหยังอ่ะนะลูก มานะแม่เสื้อแขนยาวกับบ่ได้นุ่ง เฮ้อ มาลูกหลานมา หมดแดงครบได้ลูก หมดแดงครบได้ อย่าไปบายได้ลูกอย่าไปบายได้ มันสีบาดมือ สบายดีด้วยฮะ หำ หมดแดงครบในใส่อีกแล้วเฮ้ย
เดินไปใส่ พุทออกเกินนี่ งามกระด้างเกลือน ว้ายอุ้มเลยหุบหยาของฮีโบนี่กินพาเฮ้ พุทออกเกิบนะ
ออกมาลูกออกมา หญ้ากะบานหญ้าราคาถือพี่น้องโลเจ็ดสิบบาท นั่นแหละบ่เป็นตาเอาเนาะ ปีสิมาก่อนพี่น้องเอ้ยถูกกับหญ้ากะสิเอาโลสามร้อยบาทโลด
หมดแดง
หมดแดงนะใช้ลูก
หมดแดง
อ่ะสบายดี อ่ะสบายดีก่อนแม่สิเบิ่งให้ นี่ใส่
หนูนี่ไง
หมดดียัดลูกอันนั้นนะ
มันแม่
หมดงามสบายดีลูก
แม่อุ้ม
ฮะ
แม่อุ้มหน่อย
เออเออแม่สิอุ้มสบายดีก่อน โดย
แม่อุ้มหน่อย
โอ้ย
หมดแดงอุ้ม
โอ้ยโอ้ย
อุ้ม
โดยโดย
อยากอุ้ม
บอกอีพอสบายดีก่อน
อุ้มอยากอุ้ม
บายดีพี่น้อง
ทางนั้นบริตัดบ่สะเฮ้ย
แม่ แม่อยากอุ้มแม่อยากอุ้ม แม่หมดแดง
โอ้ยตำโทรศัพท์อีแม่
อยู่นี่มันอยู่นี่แม่ แม่แม่ แม่อุ้ม อุ้ม
อุ้มไปไหน
อุ้มมาอะไร
อุ้มไปไหนลูก
ให้แม่กินนม
อยากกินนมแหละโอ้ย
กินนมแต่ให้
กินนมตะไคร้
เออ
โอ้ย
นมอยู่ไหนก็ตารถไหนจะมาให้ได้
กินนมตะไคร้
จะได้ให้
สบายดีงามๆมึงลูก สบายดีงามๆโดยสบายดี
คือว่าถามไปยังเบิดยากินที่พ่อเนี่ย ใกล้กันเนี่ยหุบออกให้มัน
จดหนักนะเฮา บินนะ
เบิ่งเบิ่งนะอีพอเอื้อนเอางัวมาเลยนี่
แม่อยากกินนม
เออเอออีแม่สิพาไปเอาดอก
ไอ้ ว้าว
เฮ้ยมากินมันนะ
ตุ้ยตุ้ยอ่ะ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 
เฮ็ดปลูกนัดไว้
ตุ้ยตุ้ยอ่ะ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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไป ไปไปไป
นี่หุบยาวให้โบ้นี่
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยอ่ะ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  ไผพาหอกงัวแนวนี้
หอกเกลือเกลืออ่ะอ่ะเขาเลยตุยตุย
โอ้ย อะไรลูก โอ้ ไผปลูกนะลูก โอ้
เอาอะไร
เออเออเออ
อ่ะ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 
เกลือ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  หุบออกทางใดเฮ้ยนี่ โอ้ออกมันนะแม่มันขวามมาเลยมันสิขวามไปอีก มันสิเกิดอีกอยู่เฮ้ย
เกิดมันก็เกิดจะย่างเนี่ย
เดี๋ยวตัวเขียวตัวนั้นมันก็เกิด
ไปได้แม่
ให้ให้
ลุงตัดเข่าบ่เนาะ
แม่
หนน่ะน่ะ
แม่
เออ
แม่
เออเออ
ไหน ลุง โอเจง
ยุ่งลูก
ลุงเหรอ
โอ้ยคือจะยากกัน